สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องน่าสนใจกันวันนี้นะครับ วันนี้เราจะมาเอ่อคุยกันเรื่องฟอร์ม แล้วก็ความสามารถของดาวรุ่งที่แบบโหกำลังมาแรงเลย Florian Wirtz เราจะอิงจากข้อมูลไฮไลท์บทวิเคราะห์เอ่อจากคลิปของ Scout Nation นะครับ ที่เขาเน้นศักยภาพของ Wirtz โดยตรงเลย
ใช่ค่ะ เราจะมาดูกันว่า อะไรที่ทำให้เขาถูกมองว่า เออ เป็นนักเตะระดับพิเศษจริง ๆ มีทักษะอะไรที่แบบเด่นๆบ้าง แล้วมันส่งผลต่อเกมยังไง จากมุมมองในคลิปที่เราดูกันมานะคะ
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเอ่อลุยกันเลยดีกว่า มาแกะกล่องเรื่องนี้กัน ในคลิปเนี่ยเขาจัดให้ Wirtz อยู่ในกลุ่มหมวดหมู่พิเศษเลยนะครับ ตรงนี้แหละที่แบบโห น่าสนใจมาก
ค่ะ คือที่มันน่าทึ่งไม่ใช่แค่ว่าเขามีแววนะคะ แต่เขาเก่งแล้วจริง ๆ ตอนนี้เลย ทั้งเรื่องการจ่ายบอล คุณภาพ จังหวะ ทิศทาง พวกนี้เป๊ะมาก ช่วยเพื่อนร่วมทีมได้เยอะเลยค่ะ แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นเขายังยิงประตูเองได้ ตัดสินเกมได้ด้วยตัวเองเลย คุณภาพแบบนี้ล่ะค่ะที่ในคลิปเขาวิเคราะห์ว่าอืมอาจจะยกระดับทีมอย่างลิเวอร์พูลที่ก็พูดถึงในคลิปอะนะ ได้อีกสัก ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์เลย
โอ้โห เห็นภาพเลยครับ โดยเฉพาะเรื่องทักษะการเลี้ยงบอลนี่แบบสุดยอดมากในคลิป ทั้งตอนเอาตัวรอดในที่แคบๆ หรือจังหวะลากลุย พาบอลฝ่าผู้เล่นหลายๆ คน มีช็อตโซโล่เดี่ยวที่แบบ ว้าว ให้เห็นบ่อยเลยครับ
ใช่เลยค่ะ เขามีทักษะการครองบอล การเอาตัวรอดเฉพาะหน้าดีเยี่ยมจริง ๆ การเลี้ยงบอลแบบนี้มันดึงตัวประกบดึงความสนใจคู่ต่อสู้ได้ดีมากเลยนะ ซึ่งมันก็เปิดพื้นที่ให้เพื่อนเนี่ยค่ะ แต่ว่าแต่เขาก็ต้องจ่ายบอลจังหวะสุดท้ายให้แม่นเนี่ยนะ เวลาโดนกดดันหนักๆ ซึ่งในคลิปก็ถือว่าทำได้ดีเลยค่ะ แล้วก็มีอีกประเด็นที่คลิปเน้นมากๆเลยคือความเข้าใจเกมของเขา การหาพื้นที่ว่างแบบระหว่างไลน์กองหลังกับกองกลางคู่แข่งอะค่ะ ความเป็นเพลย์เม k เกอร์ที่สร้างสรรค์มาก ๆ การจ่ายบอลทะลุช่อง จ่าย killer pass หรือจ่ายจังหวะสุดท้ายที่แบบแม่นยำระดับมิลลิเมตรอะส่งไปให้เพื่อนเล่นต่อได้ง่าย ๆ เลย ตรงนี้แหละที่ทำให้เขาพิเศษจริง ๆ มีแอสซิสต์สวย ๆ ให้เห็นเยอะเลยในคลิป
นอกจากการสร้างโอกาส การจบสกอร์เองก็น่าประทับใจไม่แพ้กันเลยนะครับ มีทั้งยิงไกล การหาช่องเข้าทำประตู แล้วก็มีโมเมนต์สำคัญสำคัญอย่างแฮตทริกแรกในอาชีพ ตอนที่ทีมคว้าแชมป์บุนเดสลีกาพอดี หรือประตูแรกในแชมเปี้ยนส์ลีกอะไรพวกนี้ มันแสดงให้เห็นสัญชาตญาณการทำประตูที่ดีมากๆเลย
ใช่ค่ะ แล้วปัจจัยสำคัญอีกอย่างที่โค้ชเขาเน้นย้ำเลยนะคะ คือการสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีที่มั่นคง เพื่อให้นักเตะพรสวรรค์สูงแบบนี้ได้เอ่อพัฒนาตัวเองเต็มที่ รวมถึงการกระตุ้นให้เขามีความกระหายในการยิงประตูมากขึ้นด้วย ซึ่งเวิร์ตซเองก็ดูเหมือนจะพัฒนาตรงนี้ได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะทำให้กลายเป็นผู้เล่นคนสำคัญหรือ key player ของทีมจริง ๆ
อ๋อ แสดงว่าพรสวรรค์อย่างเดียวไม่พอ ต้องมีการสนับสนุนจากรอบข้างจากโค้ชด้วยสินะครับ ถึงจะไปได้สุดทาง สรุปแล้วจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย Florian Wirtz โดดเด่นมากจริง ๆ นะครับ ทั้งเลี้ยง จ่าย ยิง ความเข้าใจเกม นี่คือเหตุผลหลักๆ เลยที่ทำให้เขาถูกจับตามองมากๆ ในตอนนี้
ใช่เลยค่ะ การทำความเข้าใจผู้เล่นแบบนี้ มันช่วยให้เราเห็นภาพชัดขึ้นนะว่ากองกลางตัวรุกเก่งๆ ในฟุตบอลสมัยใหม่เนี่ย ต้องมีอะไรบ้าง มันลึกซึ้งกว่าแค่ดูสถิติเพียวๆอะค่ะ
ครับ น่าคิดจริง ๆ ครับ แล้วก็คงเป็นคำถามที่น่าสนใจให้เราคิดต่อกันไปนะครับว่า เออปัจจัยอะไรอีกบ้าง นอกจากทักษะในสนามที่เราเห็นเห็นกันเนี่ย ที่จะเป็นตัวตัดสินว่านักเตะพรสวรรค์สูงมาก ๆ แบบเวอร์เนตส์จะก้าวไปถึงจุดสูงสุดจริง ๆ ในโลกลูกหนังได้หรือเปล่า อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราอาจจะเอาไปขบคิดกันต่อได้ หลังจากได้ฟังข้อมูลทั้งหมดนี้ครับ